มาม่าหาหลังฉากว่างๆอารมณ์เนี่ยใส่ใส่เพลงเนี่ยขอดเนี่ยมีสีขาสีตีนเดินมามันทำนิ่วแบบแบบแบบกบกบกบมีสีขาสีตีนบนอะไรพี่แ่งเพลงให้ตัวเองกบกบกบก็เต็งให้ตัวเอง เวลาไปโชว์งานอะไรก็มีเพลงของตัวเองเหมือนทอฟฟี่ทสามัญติ๊กกี้ก็ถ้าแต่งให้ทุกกี้มันก็แต่งตัวเป็นพวกปวกพวกอะไรพวกนี้แล้วพี่จะแต่งให้ดิเดี๋ยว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 นี่เรื่องอะไรอ่ะหนูฟันหนูฟันเยอะไหมหนูฟันเยอะไหมไม่รู้จะเยอะทําไมไม่รู้จะเยอะทําไมไม่มตัวก็เล็กจะตายตัวก็เล็กจะตายเกิดมาทำไมเป็นปวกงบปวบ เง,งียบเขาบกกินไม้นะเาบกกินไม้ไงเงีบแล้วต้องงียบสิยอมรับวกเคยกินไม้กิ่งผงกิ่งไผ่กินได้ทั้งหมดยอมแั้ก็เคยกินไม้กิ่งผงกิ่งไผ่กินได้ทั้งหมดเงียบเงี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 บเเออโทโทบอกพี่สวยเลยเ้ยพี่เนี่ยว่าทเพลงกับตุกกี้อะพี่ฟังกับตุ๊กี้ร้องกันนะหนูฟังเยอะไหมไม่เยอะ ไม่รู้จะเยอะทําไมตัวก็เตี้ยจจตายกิดว่าทําไมเป็นปวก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 ตาวตาวตาเตาวนับนันับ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 อเป็นไงไม่ช่วยได้ห้อไ้ปเอามีคนแต่งแบบนี้เหรอเอาโ้ยใครอะแต่อย่างนี้เหรอโอเคโอเคใครใครแตงแตงห่งใหม่ทงไหนพี่เทง อยาเรียกตุกี้ได้ไหมคุณข้าเรียกหนูว่าอาญนาไม่มีคนเอาแน่เช่นหนูอาญนาเพ่งช้าเพ่งช้าเพลงช้านะเรียกตุกี้ได้ไหมคุณขาเรียกหนูว่าอาญนาชอบกินปลาดุก ไม่มีคนเหมือนแน่ปลาช่อนปลาซิวปลากระพงเออหนูชอบปลากระพงเนี่ยปลาช่อนปลาซิวปลาช่อนปลากระพงหนูกินปลาดุกอุยปลาดุก <Bueno> อุยเง็บเง็บเออ Singing, คนจะได้ติดเท่าไ่เงี้ยคนอบตอนเงียบๆแลวมีท่าเงียบๆต้องมีท่าวนะเออต้องมีท่าเงียบๆรอบๆรอบรอบรอบๆรอบๆรอบๆรอรอบๆ